สวัสดีครับเด็กๆเจอกันอีกแล้วนะครับกับเช้าวันอาทิตย์ที่สดใสนะครับเจอกันกับพี่นุนะครับ ก็นะครับ ก่อนที่เราจะทำสิ่งอื่นสิ่งใดเราอธิษฐาน ด้วยกันก่อนนะครับ ร่วมใจกันอธิษฐานนะครับเด็กๆสาธุการพระเจ้าบิดาขอบพระคุณพระองค์สำหรับในเช้าวันอาทิตย์ที่สดใสขอพระองค์ทรงอวยพรผู้จักรารายการรวีเด็กผู้จักรที่เสริมสร้างจิตวิญญาณของเด็กๆให้ความเข้าใจ ในการเรียนรู้พระคำเรียนรู้บทเรียนที่ ครูตุ๊กตาได้สอนในชั้นรวีเด็กขอพระเจ้าอวยพรเด็กทุกคนให้ผู้จักรมีสติปัญญาในการเรียนรู้ผู้จักรเข้าใจเรื่องราวของพระองค์มากขึ้นผู้จักรเราอธิษฐานขอมอบเวลาไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนครับเด็กๆก่อนที่เราจะ ฟังบทเรียนจากครูตุ๊กตานะครับเราฟังเพลงจากพี่ๆนะครับกันก่อนนะครับพี่ๆร้องเพลงเพราะมากนะครับเราไปฟังเพลงด้วยกันเลยครับ
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้มาพบกับครูปิ๊กอีกเช่นเคยนะคะเด็กๆสบายดีไหมคะขอบคุณพระเจ้านะคะวันนี้ยินดีต้อนรับเด็กๆที่รับชมออนไลน์ทุกคนนะคะวันนี้ครูปิ๊กจะพาเด็กๆเข้ามาร้องบทเพลงที่ชื่อว่ามีพระเยซูอยู่ในเรือนะคะบทเพลงนี้ได้บอกว่าเราอยู่ที่ไหนไม่ว่าในน้ำบนบกนะคะพระเยซูก็อยู่ด้วยกับเด็กๆทุกคนนะคะเดี๋ยวเราไปร้องเพลงนี้ด้วยกันเลยค่ะ ปรบมือด้วยกันนะคะ มีพระเยซูอยู่ในเรือเราจะยิ้มต่อภัย ยิ้มต่อภัย ยิ้มต่อภัยมีพระเยซูอยู่ในเรือเราจะยิ้มต่อภัย เรา จะพายกลับบ้านพายกลับ พายกลับ พายกลับบ้าน พายกลับ พายกลับบ้านมีพระเซูอยู่ในเรือเราจะยิ้มต่อภัย เรา จะพายกลับบ้านอีกครั้งนะคะ มีพระเยซูอยู่ในเรือเราจะยิ้มต่อภัย ยิ้มต่อภัย ยิ้มต่อภัยมีพระเยซูอยู่ในเรือเราจะยิ้มต่อภัย เรา จะพายกลับบ้านพายกลับ พายกลับ พายกลับบ้านพายกลับ พายกลับบ้านมีพระเยซูอยู่ในเรือเราจะยิ้มต่อภัย เรา จะพายกลับบ้าน เย้ เก่งมากเลยนะคะเด็กๆพระเยซูทรงอยู่ด้วยกับเด็กๆทุกที่ทุกเวลาเลยนะคะ ที่พระองค์ให้เรายิ้มต่อภัยก็คือไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ใดๆก็ตามในชีวิตของเด็กๆพระเยซูคริสต์ทรงอยู่ด้วยและพระองค์ทรงช่วยเด็กๆเสมอนะคะวันนี้คุณปิ๊กก็ลาไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปพบกันเพลงต่อไปนะคะพระเจ้าอวยพรค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ เด็กๆคะหลังจากที่ครูเล่าเรื่องพระเยซูทรง เรียกลาซารัสให้ฟื้นแล้วนะคะเราก็นำมาอธิษฐานเด็กๆพบว่าพระเยซูทรงทำการอัศจรรย์ขึ้นในชีวิตของเด็กๆบ้างไหม นะคะวันนี้นะคะครูจะมาเล่าเรื่องการอัศจรรย์ของพระเยซูนะคะ ตอนที่2นะคะ พระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานของผู้ที่ร้องขอต่อพระองค์แน่นอนนะคะต้องร้องขอด้วยความจริงใจนะคะแล้วก็ตอบคำอธิษฐานของพวกเราทุกคนด้วยนะคะ เอาละค่ะ นะคะวันนี้ครูจะมาเล่าเรื่อง พระเยซูทรงเลี้ยงคน 5,000 คน โอ้โห ที่โบสถ์นะคะที่บ้านที่ ร้านอาหารนะคะเราเข้าไป มีงานเลี้ยงคนถึง 5,000 คนไหมคะ นะวันนี้ครูจะเล่าให้ฟังนะคะ อยู่ในมาระโกบทที่6นะคะ ข้อ 38 พระองค์กล่าวว่าดูสิเจ้ามีขนมปังอยู่กี่ก้อน เมื่อพวกเขาทราบแล้วก็ตอบว่า5ก้อนกับปลา2ตัว นะ โอ้มีคนกี่คนทราบไหมคะเด็กๆมีคนที่หิวแล้วก็มารอรับ อาหารเนี่ย นับแต่ผู้ชาย 5,000 ยังไม่นับผู้หญิงนะคะยังไม่ได้นับเด็กเฉพาะผู้ชายนะ 5,000 ค่ะไปเลย โอเคพระเยซูไม่ตกใจเลยนะคะ ทั้งหมดเนี่ยมีขนมปัง5ก้อนกับปลาแค่2ตัว นะคะคนเนี่ยครูเชื่อว่าเป็นประมาณ เกือบ 20,000 คนแน่นอนถ้านับผู้หญิงด้วยและก็นับเด็กด้วย นะคะพระเยซูทำยังไง พระองค์สั่งทุกคนให้นั่งรวมกันเป็นกลุ่ม พระองค์จับให้นั่งเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่ม นะคะบนพื้นหญ้าอันเขียวชอุ่ม พวกเขาจึงนั่งรวมกันเป็นกลุ่มกลุ่มละ100 คนบ้าง50 คนบ้าง นะคะ พระองค์หยิบขนมปัง5 ก้อนกับปลา2 ตัวแล้วแหงนหน้าขึ้นสู่สวรรค์ กล่าวขอบคุณพระเจ้า และ มีขนมปังและก็ บิขนมปังยื่นให้แก่เหล่าสาวกนะฮะฉีกขนมปังและส่งให้ นะฮะ เพื่อแจกแก่ผู้คน และพระองค์ก็หยิบ ปลาขึ้นมา2 ตัว นะคะ และก็แบ่งปลา ให้สาวกยื่นปลาแบบนี้ ปรากฏว่าพอพระองค์ยื่นมันก็มี พระองค์ยื่นก็มีปลาที่พระองค์ถือไว้อะพระองค์ยื่นมันก็มีพระองค์ยื่นก็มีแต่ปลาก็ยังอยู่เหมือนเดิมอะ ยิ่งยื่นยิ่งเยอะยิ่งยื่นยิ่งเยอะและสาวกเนี่ยก็หอบเอาไปแจกคนแจกคนพอยื่นออกไปมันก็มีพอยื่นออกไปมันก็มี นะคะ ในข้อ 42 พวกเขาทุกคน ได้รับประทานกันจนอิ่มหนำมีคนเก็บขนมปังและปลาที่เหลือได้อีก 12 ตะกร้า เต็มเต็มเลยนะคะเนี่ย เต็มเลย <laughs> จำนวนผู้ชายที่รับประทานขนมปังมี 5,000 คน เด็กๆคะ นี่คือการอัศจรรย์อันใหญ่หลวงอีกครั้งหนึ่งของพระเยซูคริสต์ นะคะ บทเรียนวันนี้นะคะ พระเจ้าทรงเป็นผู้เลี้ยงที่ดีเราจะไม่ขัดสน เอาละค่ะเด็กๆ หลายคนนะ วันนี้ก็มีทานแต่พรุ่งนี้ก็ไม่รู้มีหรือเปล่านะคะ ครูอยากจะบอกเด็กๆว่า ถ้าเรามีพระเยซูคริสต์นะคะ เราเชื่อและวางใจในพระองค์ได้ นะคะ เราจะ มี แน่นอนนะคะ บางครั้งมันก็เป็นเรื่องเหลือเชื่อไม่อย่างนั้นแล้วเราจะเรียกว่าการอัศจรรย์ของพระเยซูหรือคะ จริงไหมคะเด็กๆเอาละค่ะ แล้วมีอะไรที่น่ากลัวอีกไหมคะ ไม่มีนะคะ เดี๋ยว อาทิตย์หน้าครูจะมาเล่าเรื่องการอัศจรรย์ของพระเยซูให้อีกครั้งหนึ่ง โอเคนะคะสัปดาห์นี้บ๊ายบาย
ชอบกดไลค์ถ้า love กดแชร์ และอย่าลืมกด subscribe หรือติดตามและกดกระดิ่งกริ๊ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของคริสตจักรด้วยนะคะ กดเลยได้พรค่ะ บ๊ายบาย